ด้านหน้าของเรานี่คือพระพรหมนะครับแต่ว่าเขาจะไม่ได้เปิดให้เข้าไปสักการะด้านในนะครับก็คือเอ่อซื้อพวงมาลัยก็ไหว้ด้านนอกนะครับด้านหน้าของเรา บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันนะครับเพื่อที่จะไปดูบรรยากาศ ที่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับตอนนี้รถไฟฟ้า สวนทางกันพอดี สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับซันนะครับตอนนี้ซันอยู่ที่แยกราชประสงค์นะครับ นี่ดูบรรยากาศของ แยกราชประสงค์ช่วงเดือนเมษายนของเรา จะไปดูบรรยากาศกันว่า เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะเดินจากแยกราชประสงค์เนี่ยไปประตูน้ำนะครับจะไปดูบรรยากาศว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ โอ้เซ็นทรัลเวิลด์ปิด นี่คือบริเวณด้านข้างของเกษรวิลเลจนะครับ โห รถน้อยมาก ปกติถนนตรงเนี้ย คือทั้งไปทั้งกลับเนี่ยรถเยอะมากตอนนี้คืออ่ะเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศ ดูไม่มีรถเลย รถน้อยมาก ตรงนี้เป็นหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ สายเจ็ดสิบเจ็ดหมอชิดใหม่ ตรงนี้นอกจากว่าจะมีเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับแล้วก็จะมีเกษรวิลเลจก็จะมีบิ๊กซีราชดำรินะครับแล้วก็ มีห้างเดอะมาร์เก็ต ซึ่งห้างเดอะมาร์เก็ตเนี่ยเขาก็จะมีเปิดเป็นแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะที่มันเป็น เอ่อร้านขายของญี่ปุ่นที่เขาเปิดใหม่ครับ แถวๆที่อยู่เอกมัยอ่ะสาขาหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เป็นสาขาที่สองนะครับ เพิ่งเปิดช่วงเดือน มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ นี่ เซ็นทรัลเวิลด์ อลังการงานสร้างเรื่องไฟหน้าจอ เอ้ยไฟหน้าจอเรื่องไฟ หน้าจอแบบโฆษณา สวยมากกลางคืนเวลาแบบเรามากลางคืนแล้วก็มีทั้งแสง รถแสงหน้าจอเนี่ยคือถ่ายสวยมากเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็ ทางเข้าเกษรวิลเลจ เป็นที่จอดรถ นี่เลยประมาณนี้ อืม โห นี่เห็นไหม เงียบมากถนน ถนนไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ ก็ถือว่า มันจะได้ไม่มีฝุ่นเยอะอ๋อตอนนี้มีอาหารขายด้านหน้าด้วยนะครับ มีเป็นแบบ ซื้ออาหารกลับบ้านได้ เป็นของโรงแรมนะครับ ตอนนี้โรงแรมเขาก็ต้องมีการปรับตัวนะเพราะว่า เอ่อนักท่องเที่ยวอะไรอะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้พักที่ ห้องพักแล้วเขาก็ต้องมี การขายอาหาร อย่าง Delivery อาหารหรือว่านำอาหารมาขายที่หน้าโรงแรมอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นโรงแรมที่อยู่แถวๆนี้นะครับก็นำเอ่อเชฟทำอาหารออกมาขาย ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์บิ๊กซีราชดำรินะครับ ตรงนี้สายเจ็ดสิบสี่นี้กับห้วยขวางได้ด้วยนะ สายเจ็ดสิบเจ็ด มีสายเจ็ดสี่ เจ็ดสิบเจ็ด นี่คือ บิ๊กซี ราชดำรินะครับ ฝั่งด้านหน้านู้นก็จะมีเป็น พระตรีมูรติแล้วก็พระพิฆเนศนะครับแต่ว่าเขาก็ปิดไม่ให้เข้านะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการ มาชุมนุมกันนะครับ นี่ โอ้ ด้านหน้าของเรานี่คือห้างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือเป็นห้าง The Market นะครับ เดี๋ยวเราไป ประตูน้ำแล้วก็ จะพามาเดินที่ The Market นะครับว่าร้านที่เขาเปิดใหม่เนี่ย มีอะไรขายบ้าง เขาน่าจะมีซูชิแล้วก็ มีปลาดิบ ซาชิมิขายตรงนู้นเป็น อาร์ Walk นะครับที่ให้เดิน เนี่ยทะลุไปทาง The Market ได้ด้วย ไปฝั่งด้านนี้ แล้วก็เดินไปที่ประตูน้ำได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินไปด้านล่างกันไปดูบรรยากาศด้านล่างดีกว่า ด้านหน้านั้นคือประตูน้ำแล้วก็มีโรงแรมโนโวเทลนะครับ แล้วก็แยกประตูน้ำ ตอนนี้จะเป็น ราชดำริสองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรง จุดหลักตรงท่าเรือด้วยนะครับมันจะมีเป็นท่าเรือประตูน้ำ อยู่ฝั่งด้านขวามือของเรา โอ้ ช่วงนี้ก็อาจจะต้อง เดินห่างๆกันนะ ก็ ฝั่งด้านนู้นเป็นตึกใบหยกนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นู่นด้านหน้า ส่วนมากที่เขามีการขายกันอยู่ก็จะเป็นพวกหน้ากากทิชชู่เอ่อพวก เจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็เสื้อผ้า ถ้าเป็นตามห้างก็จะเป็นพวกของกิน เนี่ย เยอะแยะเลย ตอนนี้กำลัง จะถึงแล้วนะครับนี่เลย ตอนนั้นที่เราพามาถ่าย ตลาดกลางคืนประตูน้ำนะครับ นี่ก็คือ ท่าเรือประตูน้ำนะครับ อยู่ตรงนี้ ประตูน้ำ Floating Night Market นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ น่าจะยังปิดอยู่ ตรงนี้เป็นท่าเรือประตูน้ำ นะมีเรือมาแล้ว คนกรุงเทพก็ใช้บริการของการขนส่งทางเรือเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีคลองเยอะ มีเรือขนส่งไปแต่ละที่แล้วก็เร็วด้วยไม่ไม่มี ไม่มีปัญหารถติด นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราให้ดูฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็แยก Ratchaprasong ที่เราเดินผ่านมานะครับ รถก็จะเริ่มเริ่มมีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็น ตรงนี้คือจะเป็นแยกประตูน้ำนะครับ เขาก็จะมีแบบ ยังเปิดขายของอยู่นะแต่ว่าก็จะเป็นการขายของแบบขายของกินทั่วๆไปนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งด้านนี้กัน ด้านหน้าของเรานี้คือ เอ่อประตูน้ำนะครับกับ Platinum Fashion Mall ปิดหมดแล้วนะครับเงียบเชียว <laughs> เดี๋ยวจะพาแบบ ดูบรรยากาศ ไปถึงฝั่งด้านนู้นเลยนะฮะ ฝั่งด้านนู้นเขาก็จะเป็นแบบ เอ่อประตูน้ำเสร็จแล้วก็จะเป็นพันทิพย์พลาซ่านะครับ เงียบ ตัวนี้จะเป็นร้านค้าที่อยู่หน้าประตูน้ำนะครับ ศูนย์การค้าประตูน้ำ ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแบบร้านอาหารเนี่ยมีรถฟู้ดทรัค ก็จะมีแบบเป็นรถแบบนี้ ขายข้าวขายอาหารขายเอ่อ เคบับต่างๆนะครับเยอะแยะ แล้วตอนนี้ก็ปิดก่อน พักก่อน ด้านหน้าของเรานี้เป็นอาร์วอล์กเดี๋ยวเราไปเดินขึ้นอาร์วอล์กกันนะครับไปดูบรรยากาศในอาร์วอล์กกันว่า บรรยากาศบนอาร์วอล์กเป็นอย่างไรบ้าง นู่นอาร์วอล์ก ด้านหน้าของเราก็คือป้ายบอกข้อมูลของคลองแสนแสบนะครับ คลองที่ยาวที่สุดในไทยนะครับคลองแสนแสบถูกสร้างขึ้นจากแรงงานมนุษย์เป็นคลองที่เชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำบางปะกงในพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบ นะครับสมัยของสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับ เพื่อใช้ส่งอาหารกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ระหว่างประเทศไทยมีปัญหาขัดแย้งกับประเทศรอบข้าง โอ้ นี่นะครับมาแล้วมาแล้วเรือมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเดินดูเรือนี่ฝั่งด้านนี้ก็ไปแล้ว มันจะสนุกตรง เอ่อเรือวิ่งสวนกันนี่แหละ อ่าแต่อันนี้เขาเบานะเขาเบา เบาได้ก็เบา <laughs> ไปแล้วไปแล้วไป เราไปดีกว่า นี่เป็นสวนสาธารณะที่ทำนานมาก คือสวนเนี้ย นานมากแล้วอ่ะยังไม่ได้เคยเข้าไปเลย ไม่รู้ว่าเขาทำเสร็จหรือยังแล้วเปิดเข้าหรือยังก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าทำนานมาก ดู อาร์ Walk ของเรา อาร์ Walk ไม่มีคนเดินเลยปกติคือตรงเนี้ย อาร์ Walk เนี่ยคนจะเดินสวนกันไปสวนมาเยอะมาก เพราะว่าเขาจะมาประตูน้ำกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ประตูน้ำปิด อืม โหต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก นี่เลยนะครับสวนปทุมวนานุรักษ์นะครับเป็นปอดกลางกรุง นี่เลย ของ สวน อยู่ข้างเซ็นทรัลเวิลด์แต่ว่า น่าจะยังสร้างไม่เสร็จนะ นานมากแล้วตอนนี้ก็คือรอมาเดินนานมากแล้วแต่ว่าเขายังสร้างไม่เสร็จต้นไม้ยังไม่ได้ลงเลยครับ รอไปก่อน ตอนนี้อ๋อตอนนี้ห้างอิชิตัน น่าจะไปแล้ว เขาน่าจะหมด สัญญากับทางของเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับที่มีข่าวบอกว่าเขาจะแบบไม่ได้ทำธุรกิจแล้ว นี่ นี่ เดอะมาร์เก็ต โหเรียงกันเลยอะเดอะมาร์เก็ต บิ๊กซีเกษรวิลเลจ แล้วก็มีเซ็นทรัลเวิลด์นะครับตรงนี้หลังจากเซ็นทรัลเวิลด์ไปก็เป็น Siam พารากอน Siam ดิสคัฟเวอรี่ มี เอ็ม บี เค โหวนอยู่บริเวณฝั่งนี้ก็คือ มาเดินแบบ จุดหลักๆของกรุงเทพได้เลยนะ อืม นี่ก็คือจุดที่คนจะมาแบบ สักการะบูชาเยอะนะครับ พระพิฆเนศแล้วก็พระตรีมูรติแต่ว่าตอนนี้เขาปิดไม่ให้เข้านะครับ ศาลพระพิฆเนศ ศาล พระตรีมูรติเทพแห่งความรักนะครับแล้วก็ศาลพระพิฆเนศเนี่ยเทพแห่งความสำเร็จนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของการเดินจากแยก เอ่อ Ratchaprasong ไป แยกประตูน้ำให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศของ กรุงเทพมหานครในวันนี้นะครับนี่ก็คือ แยกประตูน้ำ ย่านขนส่ง ไปเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศ ฝั่งด้านนี้ นี่เลย นี่คือแยกประตูน้ำนะครับ ฝั่งด้านหน้าที่เราเห็นด้านนั้นนะครับก็จะเป็นแยก Ratchaprasong นะครับ ด้านซ้ายบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ด้านขวาเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ โอเคเจอกันในคลิปถัดไปนะครับโหพี่ปั่นจักรยานกลางถนนเลยอะ เจ๋งดี